ความเคลื่อนไหวภายในทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เพิ่งแพ้สโต๊ก0-2 เมื่อคืนวันเสาร์ซึ่งเป็นการแพ้ 4 เกมรวดทุกรายการของทีมเป็นครั้งแรกครับในรอบ 54 ปี ล่าสุดไมเคิล คาร์ริคกองกลางจอมเก่าของทีมนะครับยืนยันกับสำนักข่าว BBC ว่านักเตะทีมปีศาจแดงทุกคนยังคงเล่นเต็มที่เพื่อทีมนะครับไม่ได้เตะไล่โค้ชอย่างที่สื่อหลายคนกล่าวอ้าง พร้อมเชื่อว่าหากนักเตะทุกคนมีความคิดแบบนั้นจริง ก็ถือเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อหลุยส์ ฟาน กัลกุนซือของทีมเป็นอย่างมากนะครับโดยการซ้อมที่แคริงตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับไรอัน กิกส์เป็นผู้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเพียงคนเดียวโดยปราศจากหลุยส์ ฟาน กัลนะครับจนสื่อหลายฝ่ายตีความว่ากุนซือชาวดัชเตรียมอำลาตำแหน่งในวันนี้ครับแต่ว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศอังกฤษครับฟาน กัลได้เดินทางล่วงหน้าไปรอที่โรงแรมรอรี่ซึ่งเป็นโรงแรมที่พักของนักเตะก่อนเกมจะเปิดบ้านพบเชลซีคืนวันนี้นะครับสยบข่าวลือที่เขาจะอำลาตำแหน่งก่อนเกมพบสิงโตเงินครามครับอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อกันว่าหากเกมนี้นะครับฟาน กัลพาแมนยูแพ้คาบ้านต่อเชลซีซึ่งจะเป็นการพ่ายแพ้ 5 เกมติดต่อกันกุนซือฉายาทิวลิปเหล็กก็จะประกาศลาออกด้วยตัวเองครับ ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันอย่างมากนะครับสีหน้าเกมล่าสุดก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับฟาน กัลกล้องนี้จับบ่อยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะตอนที่โดนสโต๊กทำประตูได้นะครับ ไปดูกันที่ออตมา ฮิสเฟลนะครับอดีตผู้จัดการทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำทีมของโจเซฟ กวาร์ดิโอลายอดโค้ชชาวสเปนิชนะครับที่เตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ว่าเป็นกุนซือที่เน้นแท็กติกจนไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาและนักเตะนะครับต่างจากจุ๊บไฮเกสอดีตกุนซือจอมเก่าอีกรายที่เข้าถึงลูกทีมมากกว่านะครับโดยกวาร์ดิโอลาประกาศอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยมีคาร์โล อันเชลอตติมาสานงานต่อในฤดูกาลหน้านะครับเจ้าตัวก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงอาร์เซนอลแล้วก็หลายทีมนะครับต้องดูว่าปลายทางกวาร์ดิโอลาจะเลือกที่ไหนนะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเคลื่อนไหวในเรื่องของกุนซืออย่างไรครับ